เออจริง
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอแล้วเจอแล้วเจอเกย์แล้ว
สัมภาษณ์ครับ ครับผม ช่อง LottoJoy ครับผมว่าไงครับ เมื่อไหร่มึงจะสัมภาษณ์กูเนี่ย
เออจริง
เขาบอกว่าที่มีแมงปอเยอะเพราะมีเกย์เดินผ่าน
เออกูว่าจริง
มึงว่าคนไหนเกย์วะ
กูว่าคนนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวสัตว์
เอา
โอ้ย ไม่ได้นะจิโน่
รู้สึกยังไงบ้างที่นิติอยู่หน้าห้อง
เฮี้ยมากเลยมึงเตือนเฮี้ยอะไรก็สั่งเฮี้ยอะไรเลยวันนี้
Call me by your name
By your name
Tell me you love in Thai
ของเราหน่าอยู่
คิวแดงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้อตีนกูอ๋อโอ้โอ้แล้วนะครับ โอ้ยเหี้ยถึงถึง ที พี อี แล้ว
โอ้
โอ
โอ้ย
้ โอ้เก่งจริง
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้ โอ้สูงสูงโอ้
โอ้ยรู้แล้วนะรู้แล้วนะรู้แล้วนะ
โอ้โอ้โอ้ย โอ้ ข้างหน้าสูงข้างหน้าสูงโอ้ โอ้ โอ้ละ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 โอ้ลบลบลบพี่กูลบ ไอ้เหี้ย ขอโทษ
โอ้ยระนาด
อ๋อ แอบไฟแอบไฟอะไรอ่ะโอ้โอ้ โอ้
คิดถึงตึ้งมากเลย
เอาเหี้ยสวัสดีครับ
ไอ้ขวด
อ่าทีมโจรทีมทีมโจร
มันคือคันไหนวะ
อยู่นอกๆกับฝั่ง
เฮ้ยเมื่อกี้ไงภาพขึ้นแล้ว นี่ไงเหี้ย มีมีครบเลยเฮียโอมตัด
มีมีมีเฉยมีเฉย มีเฉยต้องไปไหน
ขึ้นขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
ต้องต้องไปไหน เฮ้ยจีโน่ไปแล้ว กูไม่รู้จัก คนคน
Where I follow Nobody promised tomorrow.
รักกันเหลือเกินแต่ถึงเวลาต้องจากกันแต่ก็ยังคงเหมือนเดิมแม้ว่าใจจะห่างกันโอ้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 แต่ความรัก yeah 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 I don't give a fuck โอ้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 เธอจะรอ
คนโดนเขาเจ็บเขาเจ็บแต่รักมันมีแค่เจ็บกับเจ้าก็เอาปล่อยมันไปอยู่กันก็จะมีแต่ผ้าจนเห็นกงจักเป็นดอกบัวที่เราบัวจะเห็นเป็นอาสมโบราณเขาสื่อสอนว่าแฟนเปลี่ยนเราแล้วเป็นเปิดส้นตีนเอาต่อยแล้วเอาไอ้ไปส้นตีนก็จะอยู่กับมึงทุกตีน
เงินเดือนนี่จะเอาไปให้หมดเลยกินไม่สักกี่มื้อจะเอามาให้หมดเลย จะเพิ่มจะมาเธอเอาเพลงสดเลยอยากได้กุญแจกุญเจเธอเอามาได้ก่อนเลย
ก็ดูใครใครใครแบบมันดูใครใครใคร
แต่อยู่ต้องลุก into my eyes สบายให้ตายตายตายจะปวดผู้ไล่ไล่ไล่ตอนนี้ก็เสียสิ้นลาย Look into my eyes สบายให้ตายตายตาย
ไม่ชอบคนนั้นเล่นนะไม่ชอบคนเต้นระบำบัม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 ที่ไม่มีลุยวิตอง
ทุกคนเขาลุกรอมึงหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนก็พร้อมไปอ่ะตัว
จริง รอรอโตไง
เออเดี๋ยวมึงก็บ่น เร็ว
ไอโต้จะโดนสตาร์ทแล้ว
โอ้ยเฮียเกยายายาเดียวตรงกูอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ลุกที่ตื่นเช้าแดกหนอนได้ก่อนนะเว้ย
กูไม่นอนตื่นสาย เหี้ยกูไป
พากูตื่นมาทำไม
ก็แดกข้าว
กี่โมง
เจ็ดโมงครึ่ง
กูนอนตีหนึ่ง
เรื่องของแม่
อย่างเหี้ยเลย
เหี้ย
เฮ้ยหยุด
อาเอ